สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีคิดกระแส sink นะครับ ไม่ใช่วิธีคิดค่าความต้านทานนะครับ ความต้านทานภายในนะครับ ของ sink เท่าไหร่ของซอสเท่าไหร่นะครับ ใน AT89S51 นะครับ แต่ผมใช้ตัวนี้ทำมานะครับ AT89S8252 นะครับ เพราะว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า Data Sheet มันเหมือนกันนะครับ ของ AT89S8252 มันก็ตรงกับ AT89C51 และ AT89S51 นะครับ Data Sheet ข้อมูลตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกันนั่นเองนะครับ ต่างกันที่ AT89S AT89S8252 นะครับ มี EEPROM นะครับ ส่วน AT89S51 C51 S51 เนี่ย AT89S51 สองตัวเนี้ย หรือเบอร์อื่นๆนะครับ จะไม่มี EEPROM นะครับ แล้วก็ AT89S52 8252 เนี่ยจะ สามารถใช้โวลต์สูงสุดได้ 6 โวลต์นะครับ แต่ AP89C51 AT89S51 ใช้โวลต์สูงสุดได้แค่ 5.5 โวลต์นะครับ ทีนี้กระแส sink ใน AT89S51 นะครับ AT89S8252 นี่นะครับ หรือ 89S51 ก็ได้ครับ เหมือนกันนะครับ มันจะมีกระแส sink อยู่ที่ 19 มิลลิแอมป์ครับ ที่ 5 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์อันนี้มี 40 ขานะครับ ตัวนี้มี 40 ขา ถ้าเป็นแบบ 20 ขา AT89C2051 จะมีกระแส sink 97 มิลลิแอมป์นะครับ มากกว่าเยอะ หลายเท่า 97 มิลลิแอมป์ครับ อันนี้แค่ 19 มิลลิแอมป์ ถ้า AT89S2051 เอ้ย AT89C 2051 จะมี 97 มิลลิแอมป์นะที่ 5 โวลต์นะครับ หมายความว่าถ้าโวลต์ไม่ถึง 5 โวลต์ อันนี้ก็จะไม่ถึง 19 มิลลิแอมป์นะ มันก็จะหย่อนลงไป สรุปก็คือ 19 มิลลิแอมป์ที่ 5 โวลต์นะครับ ทีนี้สูตรคิดค่าความต้านทานครับ อันนี้ก็คือ R นะครับ คือย่อมาจากความต้านทาน มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ส่วนอันนี้ V ก็คือแรงดัน มีหน่วยเป็นโวลต์ ส่วนนี้ I ก็คือแอมแปร์นะครับกระแสนะครับ กระแสมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ ทีนี้ 5 โวลต์หาร 19 มิลลิแอมป์นะครับ ผมเอา 5 โวลต์นะครับ ตามสูตรนะครับ โวลต์หารด้วยกระแสนะครับ 5 โวลต์หารด้วยกระแส 19 มิลลิแอมป์นะครับ คลิกนี้นะครับ คลิก on program ครับ แล้วก็คลิก accessory แล้วก็คลิกเครื่องคิดเลขขึ้นมา 5 โวลต์ตั้งครับหารด้วย 19 มิลลิแอม ถ้าหารด้วยมิลลิแอมค่าที่ได้จะเป็น K โอห์มนะครับ เท่ากับ อันนี้เท่ากับเท่าไหร่ 0K นะครับ นี่คือ 263 โอห์มนะครับ 263 โอห์มถูกต้องนะครับ ความต้านทาน sink นะครับ ของกระแส sink คือ 263 โอห์มนะครับ ส่วนกระแสซอสมี 10 ไมโครแอมป์นะครับ ถ้าเป็น AT 89C 2051 20 ขานะ มี 20 ไมโครแอมป์นะครับ มากกว่า 10 ไมโครแอมป์ครับ อันนี้มี 10 แค่ 10 ไมโครแอมป์10 ไมโครแอมป์นี่ก็ที่ 5 โวลต์นะครับ กระแสซอสนะครับ สูตรเดิมนะครับ R เท่ากับ R ความต้านทานนะครับ เท่ากับโวลต์หารด้วยกระแสนะครับ 5 โวลต์หารด้วย 10 ไมโครแอมป์ แล้วเราก็เอา 5 โวลต์ตั้งครับ หารด้วย 10 ไมโครแอมป์ ถ้าหารด้วยไมโครแอมป์ค่าที่ได้จะเป็นเมกะโอห์มนะครับ 0 เมกะโอห์มนะครับ ตรงนี้ก็เท่ากับ 500K ครับ 500K ถูกต้องนะครับ ความต้านทานภายในซอสนี่ 500K ครับ ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับ ว่าความต้านทานภายใน sink นะครับ 200 ภายในนะครับ ของ sink เนี่ย 263 โอห์ม มันอยู่ตรงไหนและคืออะไรครับ แล้วก็เอา Data Sheet ขึ้นมาดูนะครับ Data Sheet ครับ กระแส sink นะครับ ที่เราคิดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กระแส sink คือ 263 โอห์มนะครับ ความต้านทานครับ ความต้านทานภายในนะครับ ภายในกระแส sink เนี่ย จะมี 263 โอห์มนะครับ 263 โอห์มนะครับ เรามาดูกันครับ กระแส sink นี่ครับ ก็หมายความว่าไฟครับจากภายนอกนะครับ ไฟจากภายนอกนะครับ ไหลเข้าไปในขานะครับ ขาที่เราเขียนให้เป็น logic 0นะครับ ถ้าเราเขียนให้เป็นคำสั่งนะครับ ให้เป็นขาไหนเป็น logic 0นะครับ ขานั้นก็จะเป็นกระแสซอสนะครับ ไม่ใช่ครับโทษครับ ถ้าขาไหนเขียนให้เป็น logic 0ขานั้นจะเป็นกระแส sink นะครับ ขานั้นจะเป็นกระแส sink แต่ถ้าเราเขียนคำสั่งให้เป็น logic 1มันก็จะเป็นกระแสซอสนะครับ ให้จำว่าได้ว่าถ้าเราเขียนคำสั่งให้เป็น logic 0ก็คือกระแส sink นะครับ ถ้าเราเขียนคำสั่งให้เป็น logic 1ก็เป็นกระแสซอสนะครับ เมื่อเราเขียนคำสั่งให้เป็น logic 0ปุ๊บ ไฟจากภายนอกไหลเข้ามาครับ เข้ามาที่ขานะครับ แล้วจะมีความต้านทานภายในตรงนี้นะครับ 263 โอห์มนะครับจำกัดกระแสไว้นะครับ แล้วก็มาไหลลงกาวนะครับ มาลงกาวตรงนี้นะครับ ที่ขา 20 นะครับ มาลงกาวที่ขา 20 ครับ ความต้านทานภายในเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสความต้านทานของกระแส sink นะครับ265 263โอห์มนะครับ ที่เราคิดไว้ ทีนี้กระแสซอสนะครับ เห็นไหม263โอห์มนะครับ263โอห์มนะครับ ส่วนกระแสซอสก็มี 10 ไมโครแอมป์นะครับ ที่ 5 โวลต์นะครับ มีความต้านทานภายในนะครับ ในซอสนี่ 500K ครับ คืออะไรครับ ก็คือซอสก็คือ ซอสก็คือแหล่งจ่ายนะแหล่งก็ต้นกำเนิดไฟออกไปนะครับ จากไมโครคอนโทรลเลอร์เป็นกำเนิดออกมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์ออกไป เรียกซอส แต่ถ้าไฟจากภายนอก sink เข้ามาในภายในแล้วมาลงกาวอย่างนี้ เรียกว่า sink จมกระแสภายนอกไอไฟภายนอกมาลง ในตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์อย่างนี้ แล้วมาลงกาวอย่างนี้ ก็เรียกว่ากระแส sink แต่ถ้าหากว่ากระแสซอส ก็คือแหล่ง sink ก็แปลว่าจมนะครับ จมเข้ามาจำง่ายๆ แต่ถ้าซอสก็คือแหล่งกำเนิดออกไป อย่างนี้ออกจากตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ไป ก็คือซอสนะครับซอสตะกี้มีเท่าไหร่ครับ ซอสมี 500K นะครับตรงนี้นะครับ 500K 500K ก็หมายความว่า ภายในเดี๋ยว จะต้องเขียนขานั้นให้เป็น logic 1นะครับซอสนะครับ และภายในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์จะต้องมี R pull up ภายในด้วยครับ จะต้องมี R pull up ภายในที่ขานั้นด้วยนะครับ จึงจะสามารถใช้กระแสซอสได้นะครับ และ R pull up ภายในตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่า 500K ครับ ขานี้ นะถ้าเราสั่งขานี้ก็ขานี้เป็น1ใช่ไหมเราก็จะมี กระแสซอสออกมานะครับ แต่จำกัดกระแสไว้ที่ 500K 5 โวลต์แล้วก็จำกัดกระแสไว้ที่ 500K แล้วก็ จำกัดกระแสด้วยความต้านทาน 500K ออกมาเหลือแค่ 10 ไมโครแอมป์เมื่อเราช็อตขานี้ลงกาว มันก็จะได้แค่ 10 ไมโครแอมป์นะครับ ทุกขานะครับที่มี R pull up ภายในนะครับ แต่ละขาก็จะมี R pull up ภายในก็จะเป็น 500K นะครับ ตามที่เราคิดนะครับ เป็น 500K นะครับ 5 โวลต์ผ่าน 500K นะครับ ไฟแหล่งกำเนิดนะครับ500 5 โวลต์นะครับ แล้วก็มาผ่าน 500K หลังจากผ่าน 500K เสร็จปุ๊บก็ 5 โวลต์ผ่าน 500K 500K เสร็จปุ๊บออกมา ก็ กระแส จะได้แค่ 10 ไมโครแอมป์ครับ เมื่อเราช็อตลงกาวนะครับ แล้ววัดนะ เอามิเตอร์มาวัด จี้ลงกาวนะครับ กระแส จะออกมาแค่ 10 ไมโครแอมป์ครับ น้อยมากนะครับ 10 ไมโครแอมป์ไม่พอที่จะทำให้ทรานซิสเตอร์ที่ขา base bias ได้ด้วยนะครับ เพราะตรงนั้นใช้ 45 ไมโครแอมป์ ประมาณ 45 ไมโครแอมป์ เมื่อเราช็อตลงกาวนะครับ ซอสนะครับ ช็อตลงกาวจะมีกระแส 10 ไมโครแอมป์เท่านั้นนะครับ ทีนี้ ยังไงครับ ทีนี้ก็หมดแล้วนะครับ เอาติดตามบทต่อไปครับ ขอบคุณครับ